สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะ ก็อยู่เมื่อไหเมื่อหน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ กะครึ้มแฮงเนาะพี่น้องกะฝนเฮากะเริ่มตกหั้นแหละเนาะกะออกมานึ่งข้าวอยู่เมื่อไหเมื่อหน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องกะเฮาก็ออกมาแหละเนาะสาวบิวก็ออกมา นึ่งข้าวแล้วก็พามาเบิ่งงัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเพิ่น อ่าอยู่บ้านนั่นแหละพี่น้องเพิ่นเอางัวมาให้เลี้ยงเพิ่มเนาะ ก็ เอามาเมื่อวานนี้พี่น้องสี่โตวเนาะแม่กับลูกหั้นแหละ ก็เอามาเลี้ยงเนาะพี่น้องในทางหลังสบิวเนาะมันก็สิย่างอยู่ ก็ออกมาเฝ้างัวแหละพี่น้องยันงัวไปเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ปล่อยดอกพี่น้องเพราะว่า อีพ่อให้มันได้สามมื้อก่อนจั่งสิปล่อยเพิ่นว่าเนาะ ก็สบิวก็ออกมาเฝ้าหั้นแหละพี่น้องยามมันไปหั้นแหละยามมันเมื่อบ้านมันหั้นแหละเนาะ กะตอนนี้เราก็ยังนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสบิวก็ข้าวหัวข้าวแล้วแหละพี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเกลือเป็ดน้อยเนาะพี่น้องเป็ดน้อยสบิวกะ ซื้อนำแม่ซอเตอร์แน่นำซาแมงปอแน่พี่น้องเอามาเลี้ยงเนาะเอามาไว้อัน เลี้ยงไว้กินปีใหม่อะไรพี่น้องไว้เก็บไข่มันแน่เนาะ กะประมาณสี่ห้าสิบนี่แหละพี่น้องกะตายไปนำเนาะเพราะว่าฝนตกแฮงพี่น้องที่ว่า เป็ดมันยังน้อย ประมาณเท่ากระบอกอะไรเนาะพี่น้องมันยังบ่แข็งแรงอะไรแต่เอาออกมาแต่แม่มันแล้วก็ มันยังบ่แข็งแรงมันก็ตายพี่น้องฝนในกับปานนั่นเนาะลิ้นน้ำตากฝนนั่นแหละ ก็ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสวิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเกลือ เป็ดน้อยเลยเนาะ บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องก็อยู่มาให้เมื่อนาเนาะก็ออกมาแต่เช้าๆเลยพี่น้อง ออกมาหนึ่งข่าวแต่เช้าเนาะโอเคเดี๋ยวสวิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไป เกลือเป็ดน้อยอยู่ตารางเลย นี่เนาะพี่น้องเป็ดน้อยที่คอยซื้อมาก็ได้ อืม เพิ่นบ่อยากกินบ่ได้ครับอันข้าวสารพี่น้องเพราะว่าเขาปลายเบิดกับหัวอาหารเพิ่นสบิวยังบ่ได้ออกตลาดไปซื้อให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง มันตายไปน้ำที่ตัวน้อยๆนี่มันบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องมันตากฝนเนาะ ตัวใหญ่ก็น่าสิรอดอยู่ เป็ดบักกะลายเรือเป็ดน้อยเดียวตายมื้อละโตสองโตพี่น้อง เพิ่นกิน น้อยหนึ่งกระดิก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 ไงโป๊บละ ซุ่มใหญ่ฮะออก ไปเต้งหึงเลยพี่น้อง ออกไปกินอยู่ทงไห่ทงหน้าผู้ตัวซุ่มใหญ่ฮะนะ ตัวซุ่มใหญ่ก็ประมาณสิบปลายกว่าโตนะสิบสี่สิบห้าโตพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นซุ่มน้อยเขาก็ปล่อยออกแต่อันนั้นมัน บ่อยากกินบันได เขาปลายเพิ่นเบิด ตัวนี้ก็กอดจอดอีกแล้วจักอันนี้ อ่ะเอาดิพี่น้องกินบ่นี่ มันสิตายอีกแล้วนี่ มันตัวน้อยมันยังบ่คันบ่แห้งปานใด อยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้อง น้องกับบ่มีน้ำปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็สบิวน้ำในสระเต็มแล้วบ่ยังพี่น้องเอ้ย พ้นบ่ค่อยบ่ค่อยสิว่าบ่ปานใดหั่นแหละเนาะตกก็อยู่แต่ก็บ่แห้งหั่นแหละบ่พอสิมีน้ำมีในปานใด ก็สิมีอยู่บ่อนมันลุบหั่นแหละพี่น้องสังกะสีก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้น คันก็เจือนนะพี่น้องเอ้ยเริ่มเจือนแล้ว บรรยากาศก็ครึมๆเด็กเป็ดน้อยสบิวมาตัวใหญ่อันนี้พี่น้องเป็ดใหญ่ มาแต่หากินแล้วเนาะ นี่ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  อันนี้ก็สิเป็นซุ้มใหญ่พี่น้อง นี่ อันนี้ซื้อซื้อก่อนเนาะอันนี้ค่ะสบิวซื้อคูณสิบห้าพัน นี่พี่น้องสบิวก็เอาต้นมะฮุ่งต้นมะเขียบมาปลูกใส่พี่น้อง ต้นมะพร้าวก็ยังบ่ทันได้มาฮอดเนาะพี่น้องสั่งสั่งเอาเนาะแล้วก็ แล้วก็สิลงไปซื้ออายุสวรรค์แน่พี่น้อง ต้นไม้ต้นตอกก็เริ่มเขียวแล้วเนาะเริ่มสิเข้าฤดู เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอะไรพี่น้อง บางเจ้าบางคนบางเฮือนเพิ่นก็ หยอดก็มีแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้มะม่วงสบิวสุกเลยพี่น้อง กินกะเพื่อสิได้กินเพิ่นก็บ่ได้เป็นของง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย หมดแดงหลายหลาย แต่ทางในมันก็มีเลยพี่น้องมักเหิมมักสุกก็ได้เนาะ แต่สบิวขึ้นบ่ได้ดอกหมดหลาย หมดแดงหลายหลายพี่น้องเอ้ยกินก็กินยาก เพิ่นน่ะเพิ่นสิมาหยอดข้าวให้เนาะมื้อนี้ ก็ฟังเบิ่งเลยพี่น้อง น้ำก็มีอยู่บัดซี่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ บ่พอสิแบบว่าคันมันท่วมเบิดแถวลุ่มแบบซี้เนาะพี่น้อง สวิวกันพอสิได้อันซื้อลูกปลามาปล่อยเนาะ อันนี้มันบ่ท่วมหั้นแหละเนาะมันพอกระเทินพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า จักหน่อยก็แถวนานี่ก็น้องรถไถหุ่นหวันหุ่นหวันหุ่นหวันแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นออกมาไถหุดนาเริ่มแล้วเนาะ น้ำน้องข้อยก็มีเป็นบางแจเลยพี่น้องเอ้ยแจเป็นบางแจเนาะ ตอนนี้ก็ย่างเลาะแคมคันพี่น้อง ย่างเลาะแคมคัน หรือว่าแคมหนองเนาะ บรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยโคตรดีเลยเนาะ สวยเติบแล้วแต่ว่ามันครึ้มพ้นเนาะพี่น้อง ไปทุ่งนาคือเก่า